แล้วล่ะค่ะรัสเซียขยับอีกแล้วนะคะต้นทบดอกมีอยู่จริงค่ะท่านผู้ชมเพราะล่าสุดทางด้านของเมดเวเดฟนะคะก็ออกมาเปิดเผยแล้วนะคะกับการที่จะ ดำเนินการเกี่ยวกับการที่กลุ่ม G7 เนี่ยเอาดอกเบี้ยของรัสเซียนะคะไปให้กับเคียฟเนี่ยนะคะรัสเซียก็เลยมามุกที่บอกว่าจะต้องมีการคิดดอกด้วยเช่นเดียวกันเป็นต้นทบดอกดอกทบต้นนะคะเมื่อทางด้านของ G7 เนี่ยเอาดอกเบี้ยของรัสเซียไปให้เคียฟได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเคียฟก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยคืนให้กับรัสเซียค่ะนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของทางรัสเซียที่ออกมานะคะหลังจากทางด้านของกลุ่ม G7 ขยับแล้วก็หลังจากที่การประชุมที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยล่มไม่เป็นท่านะคะยังคุยกันไม่ได้นะคะรัสเซียเองก็เลยออกมาค่ะขอค่าชดเชยนะคะดอกเบี้ยนะคะดอกเบี้ยต้นทบดอกดอกทบต้นในเวลานี้ล่ะค่ะก็เรียกได้ว่ารัสเซียเองไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้วนะคะก็ แล้วก็ทรัพย์สินของตะวันตกที่อยู่ในรัสเซียเนี่ยก็ดูเหมือนจะมากไม่แพ้กับที่ทรัพย์สินของรัสเซียไปอยู่ที่ตะวันตกด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะก็ในเวลานี้นะคะก็เป็นความเคลื่อนไหวของรัสเซียที่เกิดขึ้นค่ะก็แหมเงินนะคะมันก็ต้องมีดอกเบี้ยการลงทุนนะคะก็ต้องมีดอกเบี้ยเป็นค่าสินไหมตอบแทนนะคะเพราะฉะนั้นจะเอาไปใช้เปล่าๆเนี่ยไม่ได้นะคะแล้วก็การที่จะหยิบเงินของรัสเซียไปให้ใครเนี่ยมันทำไม่ได้อยู่แล้ว G7 เองก็เลยหาทางออกด้วยการบอกว่าขอยืมก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรัสเซียเองก็จะต้องคิดดอกนะคะเพราะว่ามันเป็นเงินของเขาเป็นทรัพย์สินของเขานะคะก็สิ่งเหล่านี้แหละค่ะท่านผู้ชมคะจะทำให้ทุกคนเนี่ยไม่มั่นใจกับการที่จะเอาสมบัติของตัวเองไปฝากไว้กับดอลลาร์มันอาจจะอันตรธานหายไปวับกับตาเลยแบบของรัสเซียก็เป็นได้นะคะนี่แหละค่ะทำให้คนหันมาตุนทองคำกันมากขึ้นจนทำให้ทองคำขาดแคลนในตลาดนะคะแล้วก็ดันให้ราคายิ่งสูงขึ้นหยวนมีบทบาทมากขึ้นรูเบิลมีบทบาทมากขึ้นสกุลเงินท้องถิ่นที่จะใช้แลกเปลี่ยนกันเองมีบทบาทมากขึ้นปิโตรดอลลาร์นะคะก็หมดอายุลงแล้วเมื่อวันที่ 9 มิถุนายนนะคะเปิดทางให้สกุลเงินใหม่ๆขึ้นมาละค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะก็จะมีทางเลือกใหม่ๆมากมายเกิดขึ้นในเวลานี้ล่ะค่ะ
ก็หลังการเสร็จสิ้นการประชุมที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะเจ้าภาพก็ออกมาออกตัวก่อนนะคะว่าครั้ง2เนี่ยเจ้าภาพจะไม่ใช่ฝ่ายยุโรปแล้วนะคะไม่รู้ว่างอนหรือว่ายังไงนะคะเพราะว่าคนไม่ไปก็เยอะนะคะไปแล้วไม่ร่วมลงนามก็เยอะนะคะเพราะว่าเห็นรัสเซียไม่มาด้วยก็คราวหน้าคาดว่าจะเป็นซาอุดีอาระเบียนะคะแต่ว่าซาอุเนี่ยเขาก็เป็นทีมบริกส์อยู่แล้วนะคะอาจจะเป็นการหาทางลงให้กับเซเลนสกี้ก็ได้ค่ะแต่ดูทรงแล้วนะคะคนที่หนีกลับก่อนก็เป็นกลุ่ม G7 เป็นกลุ่มยุโรปทั้งนั้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสหรัฐนะคะเยอรมนีฝรั่งเศสนะคะงาน2วันอยู่แค่วันเดียวนะคะหนีกลับก่อนกันเป็นแถวเลยค่ะ